สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องนกกระทาต่อให้ฟังเนาะ นกกระทาแต่ก่อนมีตำนานของนกทานิน นกทานินนับได้ว่าเป็นนกทาที่ค้ำคูณและหายาก ซึ่งสมัยคุมื้อนี้บ่มีแล้วพี่น้อง หาบ่เห็น บ่มี บ่มีไผพ้อ มันสิมีแต่ในตำนานซื่อๆ คือสิบ่แม่นความจริงดอก คือสิมาเว้าเรื่องนกทาต่อ เลือกจั่งใดว่ามันสิงามบ่ มันสิหมานบ่ หรือค้ำคูณแนวใด เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเนาะ หนึ่ง นกกระทาที่ว่าหมาน เราต้องเบิ่งที่เคราของมันพี่น้อง เคราของมันสิซื่อ ซื่อตรงงามหมดสองข้าง หน้าก็ยาวยาวแหน่จักหน่อย ต้นโตจั่งใดก็อย่าเนาะ ลักษณะของมันให้มันเคราซื่อถือว่าใช้ได้ สองก็แม่นสี ถ้าออกสีลายนกแม่ สีนกแม่หลายหลาย ถือว่านกทาตัวนั้นน่าสิหมานพอเลี้ยงพี่น้อง พอเก็บมาเลี้ยง สาม เราก็เบิ่งอีกว่านกทาตัวนั้นมีพฤติกรรมจั่งใด เวลาเราเลี้ยงเราต้องซอมเบิ่งว่ามันสิเงยหน้าเป็นคือแซวดาว แหงนหน้ามักสับตุ้มขึ้นเทิง แบบนี้เราก็บ่เลี้ยงพี่น้อง แม่นงามอยู่ก็บ่ บ่เอาไว้เนาะ ย้านมันขวาง สี่ ก็ให้เบิ่งว่าลักษณะของมัน เวลามันย่างในตุ้ม มันสิเวียนตุ้มเวียนจนรอบ ถือว่าดีพี่น้อง เวียนไปเวียนมาเวียนให้มันรอบเลย ถือว่าโอเคตัวนั้นนกดี บัดนี้ข้อต่อไปเนาะ ข้อหก ถ้านอนยามกลางคืนมันเฮ็ดควกๆเคียกๆ สับกระตุ้ม ดังโป๊กๆเป๊กๆกลางคืนนี่ก็บ่พอเลี้ยงพี่น้อง เพราะว่าย้านมันเป็นธรณีปั่นพื้น ย้านมันขวาง แนวนี้เราบ่เลี้ยงไว้เนาะ บัดนี้ข้อเจ็ดเนาะ ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ว่ามันขวางก็คือทวนไฟหลวงพี่น้อง เราสิหาเบิ่งว่าคันหัวมันแดงแดง กระดานหัวมันแดงก็บ่พอเลี้ยงพี่น้อง เพราะว่าย้านมันขวาง เขาเอิ้นทวนไฟหลวง มันสิขวางกว่าหมู่ทั้งเบิด ໂຕນີ້ເຮົາບໍ່ຕ້ອງລ້ຽງ ຄັນເຮົາເຫັນແບບນີ້ ເຮົາຊິຫາສະເພາະທີ່ວ່າຫົວມັນ ກະດານຫົວມັນມີຂົນສີດຳນຳແນ່ ແລ້ວກໍຕໍ່ລົງມາຫາຫຼັງກໍໃຫ້ມັນຂາດສີຂາວ ເຮົາຈຶ່ງລ້ຽງໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຂໍ້ແປດເນາະ ໃຫ້ເບິ່ງວ່ານົກທາໂຕນັ້ນມັນຊິຄູນ ເຮົາຕ້ອງເບິ່ງແນວນີ້ ຍາມມັນຊິນອນນີ້ ມັນຊິຕ້ອມຝຸ່ນພີ່ນ້ອງ ມັນຊິເອົາສົບມັນຫຼືວ່າຂາມັນ ກວາດເອົາຝຸ່ນຕ້ອມລອບຕຸ້ມທີ່ວ່າຝຸ່ນທີ່ເຮົາໃສ່ໄວ້ ມັນຊິນູນຈຸ້ມກຸ້ມ ແລ້ວມັນກໍຂຶ້ນນອນ ແບບນັ້ນເຂົາເອີ້ນວ່ານົກກະທາຄ້ຳຄູນ ເປັນນົກທາທີ່ຄ້ຳຄູນ ແລ້ວກໍຫາເງິນຫາຄຳບໍ່ຮົ່ວໄຫຼ ໃຊ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕນັ້ນຄູນຫຼາຍເຂົາວ່າ ເຂົາເອີ້ນວ່ານອນຕ້ອມຝຸ່ນ ກໍເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມີທັງແປດຂໍ້ ຄັນມີເລື່ອງລາວດີໆຈັ່ງໃດຊິມາເລົ່າສູ່ຟັງໃໝ່ ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຄັນມີເລື່ອງລາວໃໝ່ໆ ດຽວຊິເອົາມາເລົ່າສູ່ຟັງໃໝ່ ສະບາຍດີ.